ทิศมงคลคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 มิถุนายน 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ที่คุณแค่ทำภายในบ้านของคุณก็ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าควรจะทำที่จุดไหนหรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางแสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจน เลยต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์มากำหนดทิศทางที่จะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดีมีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ เด่นจริงๆก็คือทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศเหนือก็ไม่เลวนะ ถือว่าใช้ได้เช่นกันนะ 5 ทิศเลยนะครับ ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ และทิศเหนือครับ ตะวันออก ตะวันตก ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ และก็ทิศเหนือ ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะ